ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกู้คืนบัญชีนะครับ ตัว Apple ID นะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือว่า iPad นะครับ คุณรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ตัว Apple ID นะครับ ด้วยวิธีปกติไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาสอนนะครับ วิธีการกู้คืนบัญชีนะครับ ในที่นี้นะครับจะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ <laughs> ผมเจอมากับตัวเองเลยนะครับ ผมรีเซ็ตรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีการกู้คืนบัญชีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณดูตามคลิปวิดีโอที่ผมจะ ทำให้ดูนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณเปิดมาเนี่ย ลงชื่อเข้าเข้า iCloud นะครับป้อนรหัสผ่าน Apple ID นะครับ มันก็จะมีอีเมลนะครับ ตามที่อันนี้ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ใส่รหัสผ่าน ไม่ได้ไม่ผ่านนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้คุณเปิดตัว App Store นะครับ เปิดตัว App Store นะครับ ในตัว iPhone หรือ iPad คุณนะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณเปิด App Store ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ มาเปิดขึ้นมาเสร็จนะครับ คุณจะเจอพวกแอปอะไรต่างๆนะครับ ให้คุณ ลอง กดคำว่ารับนะครับ จะแอปอะไรก็ได้นะครับ แอปอะไรก็ได้ หรือจะเป็นเกมก็ได้นะครับ กดคำว่ารับ ก็คือจะดาวน์โหลดมันนะครับ อพอว่ากดคำว่ารับเสร็จนะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ รหัสผ่าน Apple ID นะครับ เพราะรหัสผ่านของเนี่ยจะเป็นอีเมลนะครับ เพื่อเปิดใช้งานลายนิ้วมือใหม่สำหรับซื้อสินค้า iTunes Store และ App Store นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมตัด ผิดไปหน่อยนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราใส่ตัวอีเมลนะครับ อีเมล คุณต้องจำอีเมลให้ได้นะครับ อีเมลที่คุณสมัครตัว Apple ID นะครับ คุณกรอกอีเมลไปนะครับ ผมตัดข้ามไปนิดนะครับ กรอกอีเมลเสร็จนะครับ พอคุณกรอกอีเมลเสร็จนะครับ เขาจะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ ต่อไปนะครับ หลังจากเรากรอกอีเมลนะครับ ในที่นี้นะครับ เขาจะให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คุณใส่หมายเลข โทรศัพท์นะครับ หมายเลขเดียวกันกับที่ตอนคุณสมัคร Apple ID นะครับ คุณก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ว่าคุณใช้หมายเลขไหนนะครับ เอาง่ายๆให้สังเกตนะครับ เขาจะมีสองตัวท้ายอยู่ คุณใช้หมายเลขอะไร มันก็กรณีคุณอาจจะมี เบอร์มือถือมาหลาย หลายเบอร์นะครับ คุณก็จำคุณก็ดูไอ้สองตัวข้างหลังนี่มันตรงกับเบอร์อะไรของคุณ คุณก็กรอกไปนะครับ อพอกรอกเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นวิดีโอให้ดู อพอกรอกเสร็จนะครับ คราวนี้นะครับ เขาจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ลืมรหัสผ่านหรือไม่นะครับ ไม่มีข้อมูลเพียงพอเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านของคุณได้ในเวลานี้ คุณสามารถเรียกคืนการเข้าถึงบัญชีของคุณหลังจากสิ้นสุดระยะเวลารอ ระยะเวลารอนะครับ อาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับ ของผมนะครับ ใช้เวลารอ สิบสาม วันนะครับ แต่วันนี้ก็เหลือประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด วันแล้วนะครับ ก็ต้องรอต่อไป แต่ผมก็ มาทำคลิปให้พวกคุณดูกันนะครับ เดี๋ยวถ้าปลดเรียบร้อยแล้วผมจะมาทำอีกคลิปให้ดูนะครับ นะครับระยะเวลาอาจนานไปหลายวัน เราทราบว่าความล่าช้าดังกล่าวเป็นความไม่สะดวก แต่เราใช้เวลา ที่รอนี้ในการตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัญชีและข้อมูลของคุณยังคงปลอดภัยนะครับ ด้วยเหตุผลในด้านความปลอดภัยนะครับ กรณีต้องเข้าใจเขานะครับ เพราะว่าเขาจะถ่วงเวลาไว้ กรณีคนที่ขอส่งคำขอรีเซ็ตรหัสผ่าน ไม่ใช่เจ้าของเครื่องนะครับ เครื่องคุณอาจจะโดนขโมยหายทำหายโดนขโมยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทาง Apple เขาจะถ่วงเวลาไว้ ถ้า คนที่ขอรีเซ็ตนะครับ เป็นคนอื่นนะครับ คุณจะได้มีเวลาไปตามหาเครื่องนะครับ คุณคืนกลับมาได้ก่อนกรณี ในเครื่องคุณอาจจะมีข้อมูลสำคัญ มีรูปภาพ มีวิดีโอ มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องเข้าใจเขานะครับ เขาจะไม่ให้คุณรีเซ็ต ได้ง่าย ๆนะครับ คราวนี้นะครับ พอถึงหน้าต่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดู คราวนี้นะครับให้คุณแตะที่ตัวนี้นะครับ ยืนยันที่จะดำเนินการต่อนะครับ ผมจะเร่งวิดีโอให้ดูนะครับ แตะเลยครับ ยืนยันที่จะดำเนินการต่อ คราวนี้นะครับเขาจะเขาจะส่งรหัสความปลอดภัยนะครับ ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณนะครับ คุณต้อง เอ่อดูเบอร์ รหัสการตรวจสอบการยืนยันนะครับ ประมาณหกหลักนะครับ คุณก็ดูที่มือถือคุณนะครับ ว่าเขาส่งรหัสอะไรไป คุณก็เอามากรอกในช่องนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เขาจะส่งรหัสการยืนยันนะครับ เข้าไปทางอีเมลแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อช่วยยืนยันตัวตนของคุณนะครับ เราจะส่งอีเมลพร้อมรหัสการตรวจสอบยืนยันครับ ไปยัง ไอตัวนี้นะครับ ที่ผมเซ็นเซอร์ไว้คืออีเมลของคุณนะครับ คุณก็แตะที่ส่งรหัสนะครับนี่ตัวนี้ คราวนี้นะครับ ให้คุณเปิดอีเมลคุณดูนะครับ อีเมลคุณดู คุณก็เอารหัสยืนยันนะครับ มากรอกลงตรงนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ครับเขาจะมีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ส่งคำขอรีเซ็ตรหัสผ่านแล้ว เรากำลังประเมินข้อมูลของคุณเพื่อกำหนดเวลา ที่คุณสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านของคุณได้นะครับ ภายในวันพรุ่งนี้เวลานี้เวลาเดียวกันกับที่เรา เดินเรื่องขอกู้คืนบัญชีนะครับรีเซ็ตรหัสผ่านตัว Apple ID นะครับ เราจะติดต่อคุณที่ นะครับ เพื่อแจ้งติดต่อไม่เบอร์มือถือก็อีเมลนะครับ ที่เรา เรายืนยันไปเมื่อกี้นะครับ ให้คุณทราบว่าเวลาการรอของคุณจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับ คุณสามารถตรวจสอบสถานะคำขอของคุณได้ตลอดเวลาที่ i forgot apple dot com นะครับ ของผมตรวจสอบแล้ว สิบสาม วันครับ ตอนแรกตอนนี้เหลือประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด วันนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับวิธีที่สองนะครับสำหรับการกู้คืนตัว Apple ID นะครับ กรณีคุณลืมรหัสผ่านนะครับ และก็ไม่สามารถรีเซ็ตได้ด้วยวิธีปกตินะครับ วิธีการที่สองนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ ข้างใต้คลิปนะครับ วิธีการที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ตัว support นะครับของ Apple ไว้นะครับ จะมีรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ วิธีการใช้การกู้คืนบัญชีเมื่อคุณไม่สามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน Apple ID ของคุณได้นะครับ คุณก็อ่านดูให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะมีลิงก์นะครับ การกู้คืนบัญชีคืออะไรนะครับ คุณก็อ่านอ่าน แต่ที่สำคัญนะครับ กรณีคุณอาจจะใช้ iPhone หรือ iPad นะครับ แล้วก็เปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ จะเป็น Safari เป็น Google Chrome อะไรก็แล้วแต่นะครับ สาระสำคัญหลักสำคัญเลยนะครับ คุณต้องดูที่ตัวนี้ครับ หากคุณส่งคำขอกู้คืนบัญชีที่ i forgot apple dot com นะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ของอุปกรณ์ คุณควรหลีกเลี่ยง การใช้อุปกรณ์ ดังกล่าวในช่วงเวลานี้ การใช้อุปกรณ์นั้นอาจยกเลิกการกู้คืนบัญชีนะครับ เขา support ก็บอกมา บอกมาอย่างนี้นะครับ กรณีคุณ ใช้เบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ในตัว iPhone หรือ iPad นะครับ เปิด iForgot นะครับ apple dot com นะครับ แล้วก็กู้ทำเรื่องกู้คืนบัญชีนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปใช้ อุปกรณ์ก่อนนะครับ เขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับ สำหรับวิธีการที่สองนะครับ ในการกู้คืนบัญชีนะครับ ตัว Apple ID นะครับ และก็รีเซ็ตรหัสผ่านตัว Apple ID นะครับ กรณีคุณรีเซ็ต ด้วยวิธีการปกติไม่ได้นะครับ วิธีที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้คุณมาที่ตัว i forgot apple dot com นะครับ คุณก็ พอมาถึงหน้านี้นะครับ มีปัญหาในการลงชื่อเข้าเข้าหรือไม่นะครับ ในที่นี้นะครับ ในตัวหน้าต่างนี้ ให้คุณกรอกอีเมลไปนะครับ พอกรอกอีเมลเสร็จนะครับ ให้คุณแตะที่คำว่าดำเนินการต่อตัวนี้ ถัดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้จะไม่มีนะครับ เพราะผมใช้ วิธีการกู้คืนบัญชีด้วยวิธีการแรกนะครับ ในหน้าต่อไปนะครับ เขาจะถามหาเบอร์มือถือของคุณนะครับ คุณก็กรอกเบอร์มือถือที่คุณสมัครตัว Apple ID ไปนะครับ คุณก็กรอกเบอร์มือถือเสร็จปุ๊บ มันจะมีประมาณว่าดำเนินการต่อนะครับ คราวนี้นะครับ เสร็จเขาจะมีข้อความเข้าไป ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เขาจะมีข้อความแจ้งเข้าไปนะครับ ในตัวไม่อีเมลก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ว่า ประมาณกี่วันกี่วันนะครับ ถึงจะอนุญาตให้เรารีเซ็ตเครื่อง ของเราได้นะครับ คุณก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ไม่ได้ใช้วิธีการกู้คืนด้วยวิธีนี้นะครับ คุณก็ทำตามขั้นตอนเขาเขาต่อไปนะครับ เขาอาจจะมีข้อความเข้ามาทาง ตัวอีเมล หรือว่าข้อความเข้าไปในตัวโทรศัพท์ของคุณที่คุณสมัคร Apple ID ไว้ อาจจะมีลิงก์มีอะไรอยู่คุณก็คลิกเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูเสร็จปุ๊บตรวจสอบสถานะนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะนะครับเนี่ยตรวจสอบสถานะคำขอของคุณนะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากเขาบางทีเขาอย่างของผมนะครับ เขาจะบอกเลยว่าอีกกี่วันกี่วันนะครับ เราก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ตลอดว่าตลอดเวลานะครับ คุณสามารถดูได้ทุกเมื่อว่าจะใช้เวลานานเท่าใด กว่าที่บัญชีของคุณพร้อมจะให้กู้คืนหรือเมื่อใดที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเพียงไปที่ i forgot apple dot com ผมก็จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ในที่นี้ให้คุณกรอกอีเมลไป แล้วคลิกดำเนินการต่อ เขาจะถามหาเบอร์มือถือคุณด้วยนะครับ อีกหน้าหนึ่งคุณก็กรอกเบอร์มือถือไป แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ คราวนี้เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาประมาณว่า เหลืออีกกี่วันกี่วันนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก็ได้ครับ กรณีตรวจสอบสถานะนะครับ กรณีตรวจสอบสถานะคำขอนะครับ เราก็กรอกอีเมลไป แล้วก็คลิกดำเนินการต่อ ในอีกหน้านะครับ เขาจะถามหา เบอร์มือถือเรานะครับ เราก็กรอกไป คุณจะเห็นไหมครับ คุณจะสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ใน สิบ วันนะครับ ใน สิบ วัน พบอุปกรณ์ของคุณจะครั้งล่าสุดหรือไม่ หากคุณสามารถเรียกคืนการเข้าถึง Mac อุปกรณ์อะไรเงี้ย เราก็ถ้าคุณสนใจในรายละเอียดคุณก็เรียนรู้วิธีการนะครับ เมื่อถึงเวลารีเซ็ตรหัสผ่านของคุณเราจะส่งคำแนะนำไปยังเบอร์มือถือตามนี้ตามนี้นะครับ ก็รอนะครับ คุณต้องรออย่างเดียวรออย่างใจเย็นนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เวลาคุณใช้ iPhone หรือ iPad คุณนะครับ อาจจะมีตัวหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้คุณกรอกรหัสผ่าน Apple ID หรือว่าอะไรนะครับ คุณไม่ต้องไปกรอกนะครับ คุณกดยกเลิกไปเลยนะครับ อย่าไม่ต้องพยายามไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ รออย่างเดียวนะครับ พอเดี๋ยวครบกำหนดนะครับ สิบ วันนะครับ เขาจะส่งนะครับคำแนะนำไปยังเบอร์มือถือของคุณนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในที่นี้ของผมเป็นมือถือนะครับ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำนะครับ แต่ถ้ามีหน้าต่างอะไรเด้งขึ้นมาระหว่างที่คุณใช้อุปกรณ์ของคุณนะครับ คุณไม่ต้องพยายามไปกรอกรหัสผ่านอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกเลิกกดยกเลิกไปก่อนครับ คุณก็ใช้งานไปตามปกตินะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะครับ ผมลองแล้วดาวน์โหลดได้นะครับ แต่มันติดแค่ว่า มันเข้าตัว Apple ID ไม่ได้นะครับ คือรหัสผ่านติด iCloud นะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ รีเซ็ตรหัสผ่านตัว Apple ID ไม่ได้นะครับ ด้วยการ กู้คืนบัญชีนะครับ กู้คืนบัญชีตัว Apple ID นะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอ๋อแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้คุณสามารถกู้คืนตัว Apple ID ได้นะครับ หลังจากที่คุณ กู้คืนได้แล้วเขาให้รีเซ็ตรหัสผ่านก็ห้ามลืมรหัสผ่านอีกต่อไปนะครับ จดให้ดีนะครับ อย่าไปคิดว่าจำได้นะครับ ให้ดีให้จดนะครับ ครับ สวัสดีครับ